โครงงานด้านสิ่งแวดล้อม ประเภทสิ่งประดิษฐ์ การทำไม้กวาดอเนกประสงค์จากขวดพลาสติก PET เริ่มจากการนำขวดพลาสติก PET มาตัดเป็นเส้น ความกว้างของเส้นมีขนาด หนึ่งเซนติเมตร เมื่อได้เส้นพลาสติกแล้ว ก็นำเส้นพลาสติกมาพันใส่ไม้ ซึ่งมีความยาว สี่สิบห้า เซนติเมตร ให้เต็มไม้ ขั้นตอนต่อมา นำเส้นพลาสติกที่พันกับไม้จุ่มลงน้ำร้อนเป็นเวลาหนึ่งนาที เพื่อให้พลาสติกแข็ง และหดเหยียดตรง ทำให้แข็งแรงและนำมาตัดขนาดความยาว สี่สิบห้า เซนติเมตร แล้วนำมามัดรวมกัน หนึ่งมัดจะมีเส้นพลาสติกทั้งหมด สิบหก เส้น ไม้กวาดหนึ่งด้าม จะใช้พลาสติกทั้งหมด ยี่สิบสี่ มัด การเตรียมอุปกรณ์ การสานไม้กวาดจากเส้นพลาสติก PET จะมีไม้ไผ่ เชือกสาน และอุปกรณ์อื่นๆ การสานไม้กวาดจากเส้นพลาสติก PET เริ่มต้นจากการนำเส้นพลาสติก ที่เตรียมไว้ มาสานทีละมัดทีละมัด ด้านละ สิบสอง มัด สองด้านจะใช้พลาสติกทั้งหมด ยี่สิบสี่ มัด จะได้ไม้กวาดหนึ่งด้าม ขั้นตอนนี้ก็เป็นขั้นตอนการสานในแต่ละด้านว่าสานแบบไหนนะครับ ขั้นตอนสุดท้ายของการทำไม้กวาดก็ใช้ลวดมัดนะครับ เพื่อความแข็งแรง และ ทนทานนะครับ รูปแบบของไม้กวาด อเนกประสงค์จากขวดพลาสติก PET ที่สำเร็จแล้ว มีหลากหลายรูปแบบนะครับ พอทำเสร็จแล้วนะครับก็นำไปให้ชุมชนได้ทดลองใช้นะครับ แล้วก็ท่านนายอำเภอเขาฉกรรจ์นะครับนายสมใจพุทธเสนานะครับ ก็ได้ทดลองใช้นะครับ ก็ได้ชมว่าดีมากนะครับ แล้วก็ ท่านสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเขตหนึ่งจังหวัดสระแก้ว นางขวัญเรือนเทียนทองนะครับ ก็ได้มาทดลองใช้ไม้กวาดจากขวดพลาสติก PET นะครับ ท่านก็ได้ชมว่าใช้ดีมากนะครับ และนางสาวตรีนุชเทียนทองนะครับ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณการ ท่านก็ได้มาเยี่ยมชมและก็ได้ทดลองใช้นะครับ และยังอุดหนุนไม้กวาด PET ไม้กวาด อเนกประสงค์จากขวดพลาสติก PET ของเรานะครับ กลับไปใช้ที่บ้านด้วยนะครับ